บุญกฐินนี่เป็นบุญเฉพาะ พอบุญบุญเฉพาะในสายบุญก็จะแตกต่าง สายบุญก็จะแวววาว พอทำลงมือทำ ตัดสินใจลงมือทำจะมากจะน้อย สายบุญเชื่อมทันที จนถึงวันทอดหรือวันสุดท้ายของ ของงานกฐินของปีนี้นะ บุญนี่หล่อเลี้ยงตลอด เป็นสายที่เชื่อมกันแล้วนะก็เชื่อมได้ตลอด แล้วก็นึกถึงบุญทุกวันทุกวันจนถึง วันทอด หรือวันสุดท้ายของกฐินก็ได้ บุญนี่ยิ่งเรานึก พอเราทำแล้วเรานึกบ่อยๆ เรานึกปีติเบิกบานใจว่าโอ้เราได้ทำบุญกฐินแล้ว พอทราบข่าวบุญกฐินว่าเป็น เป็นสายบุญกฐินที่เชื่อม ตัวเราสู่อายตนะนิพพาน สู่ศูนย์กลางกายหลวงพ่อคุณยาย สู่ต้นธาตุต้นธรรม คือถ้าเราไปเห็นเองเราก็จะปลื้ม ปลื้มใจปีติใจ สายบุญมีความใสสว่างแวววาวแวบวับแวบวับ เหมือนกับ สายเพชรนะ ยิ่งกว่าสายเพชรอีกนะ มีความใสสะอาดสว่างมากบริสุทธิ์มาก บุญกฐินสมกับเป็นบุญใหญ่ เชื่อมสมบัติใหญ่ที่จะบังเกิดขึ้น เราทำเต็มกองวันนี้ แล้วเราก็นึกถึงบุญทุกวัน หรืออีกเดือนหนึ่งเราก็ทำอีกกองหนึ่งหรือสองกองสามกอง ก็แล้วแต่กำลังบุญที่เราสามารถทำได้ แต่กองแรกเราเริ่มแล้ว พอลงมือทำ สายบุญสมบัติ สายสมบัติก็จะเชื่อมให้เราได้ตลอด เมื่อเรานึกถึงอยากจะใช้บุญ คืออธิษฐานทำการทำงานอาชีพการงานใด ประกอบอาชีพใดเราก็จะสำเร็จ เพราะเรามีบุญแล้ว เหมือนกับเรามีสมบัติมีทุน มีต้นทุน มีต้นทุนในตัวเรา มีต้นทุนในกระเป๋าเราแล้ว